บ่าวไทโส้สวัสดีครับ อยู่ดีน้ำก็ร้อน FC นะ มา อะไรวะที่นี่ นี่มีเข้ามาที่ก็ไม่อร่อย FC นะ น้ำร้อนต่อหน้าต่อตาครับผม เฮ้ย
น้ำมันร้อน
เออ อยู่ดีน้ำร้อน
ก็เลยต้องร้อนหน่อย
เดี๋ยวซดน้ำร้อนระหว่างทำงาน FC นะ บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ดีน้ำก็ร้อน
น้ำมันร้อนอยู่ ก็เลยต้องทำให้น้ำมันหายร้อน
นั่น วันนี้อากาศพอดี ไม่ร้อนไม่หนาว
เอา
โอเค
ไปร้อยเท่ากัน เฮ้ย เงินเตะของป้อมหรือบ่เตะ
นี่ก็เสร็จแล้วครับ จะทันตัวบ้านเสร็จเรียบร้อยเหลือ เห็นมุกด้านหน้าครับ มุกด้านหน้านะ
เตะเอาเงินนี่ มึงอย่าเอาไปร้อยมาก็แล้วกันแหละ
ปั๊บ
หมดเงินนี่
เพื่อจะมีหมดเงินนี่หว่า
จำเอาไว้ ตัวข้างหน้าเนี่ย
มาได้ไหมไปข่าว
พานเหล็กเลยเนาะ พานเหล็กยาวเนาะ พานยาวติดที่นายเนาะ เออ พานยาวแล้วก็เอาจะทันพานเหล็กทีนึง
หลาย
มันถึงจะได้
เอาไปกินกาแฟก่อนดิ
เอาก็ เดี๋ยวพักสักครู่ พักสักครู่ก่อน ฮะ จักตาไปยังฮู้ <laughs> เรื่อยๆ เรื่อยๆ ให้คำตอบไม่ได้ครับผม ตาถามว่าปีใหม่แล้วบ่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ ที่ 21 22 นะครับผม โอ้ น่าจะปีใหม่ นะครับ ก็จะทันเรียบร้อย ที่จะทัน ตัวบ้านนะ ตัวบ้าน เหลือตัวด้านหน้าครับผม เดี๋ยว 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 เนี่ย เรามาสุดน้ำร้อนก่อน ระหว่างทำงาน ระหว่างทำงานก็ซดมาม่าแก้ <coughs> หาย
คือได้แหละมึงไป
เฮ้ยตกเส้นตายวะบ้าเส้นอะ
นู่นไงปลั๊กไฟเนี่ย
ไปอ่ะโอ้ยปูนดู
คืออะไรไปเลย
อืม
โอ้
บ้านตำรวจน้อยลงเลยเข้าลงเลย
ได้เอาไง
ยินอยู่โค้งลงบัวสูมือว่าบ่เห็นบัวก็ได้
เดือนนี้กูเห็นเลยของห้าม
ไปไปไป
จะหาพวกม้วนให้จะหามานี่ไปหาให้
อืม
นี่แหละ
แต่ เจ็บหลายพี่น้อง
ก็มาเกิน
น้ำฮ้อน
ไอ้ติดแล้วมิดเลยม้อยเลย
ไป
ไปเบิกกับผมเขาได้ยินเลย
โอ้ยสองสองไอ้นั่นน่ะ
ไปสองให้เลยสองให้หาอะไรผม
เออ
เมียนเม่เบิกผมก็ หวานนี่ก็หวานห้าคน
แถวอันนี้
อืม
แถวนี้เขาว่าอะไรแถว
แน่นนะไปห้าเล่นลงไปหาผู้พูดหวานนี่เพราะว่าพื้นที่ไฮโลก็บ่จัก
แต่เกี่ยวกับข้างกันนะเสียง
เกิดมันแล้วเข้ามันแล้วนะมายังตายยังกูว่า
แถวนี้ก็
มาเล่นอยู่ว่ามันมาไล่คนที่ว่า
เว้ยหน้าปังบ่ผิด เยอะกว่าจะปรับอยู่
ฮะ
เห็นหน้าปังปัก
เออเดี๋ยวมันไปไล่เจ้า
ต่อเตียงตัว
ว่ามันก็ยืดให้บ่แม่นหรอกมาเลย
แม่นเห็นเบิดเบิด
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
ได้อยู่เนาะ
จันเนี่ยมึงเอาเนาะกันกูโดน
โอ้ยมันบ่สู้น้ำไก่เนาะ
โจไอ้มาหาตู้กอกอะไรเลยที่เด
พอเลย
อะไรน้ำเปล่าดอก
โอ้
เออพ่อมันเอ็ด
ร้อนร้อนร้อนเส้นแข็ง
เอ้ยกูนี่ได้เอ้ย
อืม
บ่ได้
บ่ได้เฮ็ดกูเงงเด้ไอ้เพิ่นน่ะ
เออเฮ็ดกับตำรวจเขาแหละ
โอ้ย
ไปเฮ็ดงานเนาะเออ
เชื่อบอกเรา
ค่าปุ๋ยกับค่าน้ำมัน
ไปพุ่นเลย
น้ำมันหยังน้ำมัน ติดเตียงแล้วก็แล้วไป
เออ เนี่ย โอเค FC นะ
ให้เขาสูบน้ำเบิ่งกัน
ให้มันยกเงิน
ไปเฮ็ดแล้วเขา
แจกเต็มบ้านเลย
กูจะให้อะไร
เออ
คนตัวนึงเฮ็ดบ่ถึง
ชมรมห้วยกาแฟ
ไปไหนอยู่อะ
โอเคครับ กินมาม่าก่อนระหว่างทำงาน เราสวัสดีครับ